สวัสดีครับ วันนี้ TalonGin พามาตามพิกัดของร้านหม่อมเอเป็ดย่างที่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้ว ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่พระรามสอง ซอย หกสิบสอง นี่แหละ คือพิกัดใหม่ของคนที่เป็นขาประจำและคนที่ชอบทานเป็ดย่างและห่านย่างไม่ควรพลาดครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าของดีร้านนี้ก็คือห่านย่าง ซึ่งจะต้องสั่งจองล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม วัน เพราะจะได้เตรียมอุปกรณ์ เตรียมของและย่างให้อร่อยสำหรับลูกค้าทุกคน เป็ดย่างและหมูแดง ก็อร่อยไม่แพ้กัน นอกจากนั้นยังมีเกี๊ยวต่อเผือกที่รสชาติสุดยอดมากๆ ใครที่แวะมาถึงร้านนี้ไม่ควรพลาดครับ
หม่อมเอเป็ดย่างหรือบางประกอบเป็ดย่าง พิกัดปัจจุบันรามสองซอยหกสิบสอง ตรงข้ามเทสโก้โลตัสขาออก วันนี้ร้านโฉมใหม่ปรับปรุงใหม่ รสชาติ ดีเช่นเดิม ลูกค้าหรือ เอฟ ซี เก่าๆ เชิญแวะชิมแวะเยี่ยมกันได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ ผมรักคุณ คุณดูตาผมเลย Eye contact ผมรักคุณ
ถึงแม้ว่าร้านนี้จะต้องย้ายพิกัดให้เราต้องตามหากันบ่อยๆ แต่ว่ารสชาติความอร่อยก็ยังคงเดิมและสม่ำเสมอ ควรค่าแก่สายเป็ดย่างห่านย่าง ที่จะตามไปกินมากๆเลยครับ แนะนำ ในคลิปนี้เรามีเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของให้ขาประจำและคนที่ชอบทาน โทรไปหาและติดตามร้านนี้ต่อได้เลยครับ